ช่องหุ้นอเมริกาวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับอนาคตของหุ้น NU Holdings ครับ นี่คือหุ้นที่เป็นยักษ์ใหญ่ฟินเทคตัวจริงเสียงจริงที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนโฉมวงการธนาคารในแถบละตินอเมริกาเลยก็ว่าได้ คือต้องบอกว่า Nu ไม่ใช่แค่แอปธนาคารธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่เป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการทางการเงินแบบครบวงจรเลย ทั้งบัญชีดิจิทัล บัตรเครดิต สินเชื่อ แล้วก็บริการอื่นๆอีกเพียบ ให้กับผู้คนกว่า ร้อยยี่สิบสอง ล้านคนในบราซิล เม็กซิโก แล้วก็โคลัมเบีย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าอะไรที่ทำให้หุ้นตัวนี้น่าสนใจเป็นพิเศษ เพื่อให้เห็นภาพความยิ่งใหญ่ของนูนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขนี้เลย ร้อยยี่สิบสาม ล้านคน นี่คือจำนวนลูกค้าของเขาครับ เป็นตัวเลขที่มหาศาลมากจริง ๆ คือเทียบได้กับธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกบางแห่งเลยด้วยซ้ำ นี่มันบอกเราชัดเจนเลยว่านูไม่ใช่บริษัทสตาร์ทอัพเล็ก ๆ อีกต่อไปแล้วครับ โอเคครับ และเพื่อที่จะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดของ Nu Holding เนี่ย วันนี้เราจะมาสำรวจกันใน ห้า ประเด็นหลักๆ ด้วยกันนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่สเกลของธุรกิจเขาเลย ไปดูเรื่องการประเมินมูลค่าที่น่าสนใจมาก แล้วก็จะไปเทียบกับคู่แข่งให้เห็นภาพชัดๆ จากนั้นก็จะดูปัจจัยที่จะขับเคลื่อนการเติบโตในอนาคต แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยความเสี่ยงที่ต้องจับตามองครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เพื่อที่จะเข้าใจศักยภาพของนูเนี่ย เราต้องเข้าใจขนาดแล้วก็อิทธิพลของเขาก่อนครับ ว่าทำไมถึงถูกเรียกว่าเป็นยักษ์ใหญ่ฟินเทคแห่งละตินอเมริกา ก็อย่างที่เห็นเลยครับ นูได้สร้าง ecosystem ทางการเงินดิจิทัลที่ครบวงจรมาก ๆ ในละตินอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคาร บัตรเครดิต หรือว่าสินเชื่อ คือทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันอย่างราบรื่นบนแพลตฟอร์มเดียวเลย และที่น่าทึ่งมาก ๆ คือเขาสามารถเข้าถึงประชากรได้ถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในตลาดหลักของเขาเลยนะครับ ตัวเลขนี้มันแสดงให้เห็นถึงการยอมรับในวงกว้างอย่างแท้จริงเลย เอาละครับ ทีนี้มาถึงหัวใจของการวิเคราะห์ในวันนี้กันเลย นั่นก็คือแนวคิดที่เรียกว่า deep value หรือมูลค่าเชิงลึกครับ ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็คือการมองหาบริษัทที่ดูเหมือนจะแพงในตอนนี้ แต่เราคาดว่าการเติบโตในอนาคตของเขาเนี่ยจะแข็งแกร่งมากๆ จนทำให้ราคาในวันนี้มันดูถูกไปเลยในท้ายที่สุด เดี๋ยวเรามาไขคำตอบกันครับว่า นูเทรียลเข้าข่ายนี้ได้ยังไง คือถ้าเราดูจากตัวชี้วัดมูลค่าพื้นฐาน อย่างเช่น พี อี พี เอส แล้วก็ พี บี เนี่ย แว็บแรกที่เห็นหลายคนอาจจะถอยเลยนะครับ เพราะจะเห็นว่าตัวเลขของนูเนี่ยมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มการเงินแบบชัดเจนมากๆเลย ซึ่งตัวเลขพวกนี้มันก็กำลังบอกเราว่า นักลงทุนยอมจ่ายแพงกว่า เพื่อเป็นเจ้าของกำไร ยอดขายแล้วก็สินทรัพย์ของนูเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นๆ ก็ไม่แปลกเลยครับที่หลายคนจะมองว่าหุ้นตัวนี้มันแพงเกินไปตั้งแต่แรกเห็น และคำพูดนี้ก็คือบทสรุปของเคสการลงทุนในนูเลยครับ บริษัทที่ดูเหมือนจะแพงในวันนี้ แต่การเติบโตที่รวดเร็วทำให้มูลค่ากลับสู่ระดับที่น่าสนใจ นี่แหละครับ มันคือการเดิมพันกับอนาคต ไม่ใช่แค่มูลค่าในปัจจุบัน แต่เรื่องมันจะคนละม้วนเลยครับ พอเรามองไปที่การคาดการณ์ในอนาคต จากไทม์ไลน์นี้จะเห็นเลยว่าค่า พี อี ที่ดูสูงลิ่วในวันนี้เนี่ยคาดว่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จาก ยี่สิบแปด เท่าในปี สองพันยี่สิบห้า เหลือแค่ สิบห้า เท่าในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งมันใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมแล้ว นี่แหละครับ คือพลังของการเติบโตของกำไรที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วอะไรล่ะ ที่อยู่เบื้องหลังการลดลงของมูลค่าที่น่าทึ่งขนาดนี้คำตอบอยู่ในกราฟนี้เลยครับ การเติบโตของกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ของ Nu เนี่ยถูกคาดการณ์ว่าจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยของภาคการเงินโดยรวมถึง ห้า เท่า ต่างกัน ห้า เท่าเลยนะครับ นี่ไม่ใช่แค่การเติบโตแบบธรรมดา แต่มันคือการเติบโตแบบก้าวกระโดด และนี่คือเครื่องยนต์หลักที่จะขับเคลื่อนมูลค่าของหุ้น Nu ในอนาคตครับ แน่นอนครับว่า Nu ไม่ได้อยู่ในตลาดนี้เพียงลำพัง และจะเทียบกับผู้เล่นฟินเทคระดับโลกรายอื่นๆ ล่ะ Nu ยืนอยู่ตรงจุดไหน การเปรียบเทียบนี้จะช่วยเราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยครับว่าโอกาสในการลงทุนนี้มันโดดเด่นแค่ไหน ในบรรดาคู่แข่งทั้งหมดเนี่ยนะครับ Nu จะโดดเด่นขึ้นมาในฐานะธนาคารดิจิทัลแบบ pure play ที่นักลงทุนทั่วโลกสามารถเข้าถึงได้ง่ายๆเลย ซึ่งมันจะต่างจากบริษัทอื่น อย่างเช่น Tinkoff ของรัสเซีย หรือ Ant Group ของจีนที่ตอนนี้เราไม่สามารถเข้าไปลงทุนได้แล้วทำให้ Nu กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาการเติบโตในธุรกิจนี้ครับ หรือถ้าเราจะเปรียบเทียบกับ Mercado Libre ซึ่งเป็นเหมือน Amazon ของละตินอเมริกา ก็จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนเลยครับ คือ Mercado Libre เป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซที่หลากหลายมาก ในขณะที่ Nu เนี่ยคือการลงทุนที่มุ่งเน้นไปที่การเติบโตของธนาคารดิจิทัลโดยตรงเลย และที่สำคัญก็คือมีมูลค่าที่น่าดึงดูดใจกว่าในตอนนี้ด้วย แล้วก็มีอีกจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือโมเดลธุรกิจของ Nu เนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Tinkoff ซึ่งเป็นฟินเทคที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในรัสเซีย แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถลงทุนได้แล้ว ก็เลยทำให้ Nu กลายเป็นตัวเลือกที่น่าลงทุนแทนสำหรับคนที่ชื่นชอบโมเดลธุรกิจแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นพอมาพิจารณาจากตัวเลือกทั้งหมดที่นักลงทุนสามารถเข้าถึงได้ในปัจจุบัน Nu ไอ เอฟ ก็เลยดูเหมือนเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดสำหรับใครที่ต้องการลงทุนในการเติบโตของธนาคารดิจิทัลครับ โอเค เราเห็นภาพปัจจุบันแล้ว แล้วอนาคตล่ะ อะไรคือสิ่งที่จะมาปลดล็อกมูลค่าของหุ้นให้ไปต่อได้อีก เรามาดูปัจจัยกระตุ้นการเติบโตกันต่อเลยครับ มีปัจจัยกระตุ้นสำคัญ สาม อย่างที่รออยู่ข้างหน้าเลยครับ อย่างแรกเลยคือการครองตลาดเม็กซิโกให้ได้เหมือนที่เคยทำสำเร็จมาแล้วในบราซิล สอง ก็คือการทำให้ธุรกิจในเม็กซิโกเริ่มมีกำไร ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดคุ้มทุนแล้วด้วย และ สาม คือการขยายธุรกิจเข้าสู่ตลาดสหรัฐอเมริกาที่ให้ผลตอบแทนสูง ซึ่งอันนี้เป็นก้าวที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับ แล้วยังมีอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเลยก็คือการดึงตัวอดีตผู้ว่าการธนาคารกลางของบราซิลมาร่วมทีมครับ นี่ไม่ใช่แค่การจ้างงานธรรมดานะครับ แต่มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็สายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับหน่วยงานกำกับดูแล ซึ่งในธุรกิจการเงินเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งนี้ถือเป็นสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยจริง ๆ เอาละครับ เราพูดถึงแต่ด้านดีๆ มาเยอะแล้ว แต่เพื่อเห็นภาพที่ครบถ้วนสมบูรณ์จริง ๆ เราก็ต้องพิจารณาความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นควบคู่กันไปด้วยครับ ความเสี่ยงหลักๆ ก็จะมีความผันผวนทางเศรษฐกิจในภูมิภาคนั้น การแข่งขันที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีความเสี่ยงที่ความคาดหวังในการเติบโตที่สูงลิ่วเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ก็ได้ นอกจากนี้ก็ยังมีความท้าทายเรื่องการจัดการคุณภาพสินเชื่อ แล้วก็ความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่ต้องดูแลลูกค้าจำนวนมหาศาลด้วยครับ แต่พอเราเอาทุกอย่างมารวมกันนะครับ จะเห็นภาพที่ชัดเจนมากว่า nu nu คือการผสมผสานที่หาได้ยากมากๆ ระหว่างการเติบโตที่สูง ความสามารถในการทำกำไรที่น่าประทับใจ ขนาดฐานลูกค้าที่ใหญ่มาก และการประเมินมูลค่าล่วงหน้าที่น่าดึงดูดใจ ต้องบอกว่าเป็นส่วนผสมที่หาได้ยากจริง ๆ ครับ ในทุกอุตสาหกรรม และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายครับ ด้วยการเติบโตที่แข็งแกร่ง มูลค่าในอนาคตที่น่าสนใจ และตำแหน่งทางการตลาดที่โดดเด่นขนาดนี้ Nu Holdings คือโอกาสการลงทุนในธนาคารดิจิทัลที่ดีที่สุดในโลกที่สามารถเข้าถึงได้ในตอนนี้หรือไม่ นี่คือคำถามที่น่าคิดสำหรับนักลงทุนทุกคนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ หากไม่อยากพลาดข่าวสารและการวิเคราะห์หุ้นใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe และมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนกันใหม่ในช่องหุ้นอเมริกาครับ